เอาละครับทุกคนเห็นเจดีย์ใหญ่ด้านหลังอาร์ตแบบนี้นะครับอาร์ตคิดว่าหลาย ๆ ท่านเดาออกแล้วครับว่าที่นี่คือวัดใหญ่ชัยมงคลครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับก็น่าจะเป็นหมุดหมายแรก ๆปะถ้าใครมาอยุธยาก็น่าจะมาวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดแรกครับแต่ว่าเรื่องประวัติเนี่ยยาวนานมากๆครับบางเล่มนะครับบางเว็บไซต์เนี่ยบอกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับสร้างขึ้นก่อนที่จะมีอยุธยาด้วยซ้ำก็คือเป็นวัดเก่าสมัยเมืองหลวงอยุธยา หรือว่าเมืองเดิมนั่นเองครับอย่างไรก็ดีครับหลาย ๆ เว็บนะครับจะเขียนตรงกันว่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าอู่ทองหลังจากสถาปนากรุงครับเพราะว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยมีพระราชโอรสก็คือเจ้าฟ้าแก้วนะครับป่วยนะครับน่าจะเป็นอหิวาตกโรคนะครับแล้วก็สิ้นพระชนครับแล้วก็มาถวายพระเพลิงที่นี่นะครับก็เลยตั้งชื่อว่าวัดป่าแก้ว ก็คือเป็นป่าช้าที่เผาศพของเจ้าฟ้าแก้วนั่นเองครับ อย่างไรก็ดีครับเจดีย์องค์ใหญ่ด้านหลังอาร์ตไม่ได้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ เขาเชื่อกันว่าเจดีย์ใหญ่นะครับสร้างขึ้นตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีชัยชนะเหนือสงครามยุทธหัตถีที่หนองสาลาย ก็เลยมาสร้างเจดีย์องค์ใหญ่นี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานครับ สุดท้ายนะครับถ้าใครดูหนังซีรีส์ไทยก็จะเห็นว่าพระเทียนราชานะครับมีการเสี่ยงเทียนก่อนที่จะมีชัยชนะเหนือขุนวรวงศาครับก็มีการเสี่ยงเทียนที่วิหารหลวงที่วัดป่าแก้วหรือว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับยังไง step ต่อไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละจุดของวัดใหญ่ชัยมงคลณตอนนี้มีอะไรให้เราไปเดินดูกันบ้างฮะ ก่อนอื่นเอ่ยใดนะครับที่เราจะไปเดินภายในวัดกันเนี่ยเรามาดูผังวัดกันก่อนดีกว่าครับว่าวันนี้เราจะไปเดินดูอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกที่อาจจะพาไปคือด้านหลังของอาร์ตครับเป็นพระวิหารเดิมนะครับอาจจะเห็นแค่เสาและนะครับที่ทุกคนเห็นเป็นต้นไม้สีเขียวตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือพระวิหารเดิมครับหลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูเจดีย์ชัยมงคลกันนะครับถัดจากเจดีย์ชัยมงคลจะมี2อย่างครับที่อาร์ตจะพาไปดูวันนี้ก็คือพระอุโบสถแล้วก็วิหารพระพุทธไสยาสน์ครับพระพุทธไสยาสน์ที่นี่มีความสำคัญเพราะว่าอาไปอ่านเจอมาถือว่าเป็น1ใน5พระพุทธไสยาสน์ที่สำคัญที่สุดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เขตพุทธวาสมีประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะพาไปอีกจุดหนึ่งก็คือด้านหลังสุดของวัดนะครับจะมีศาลของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเดี๋ยวเราจะไปสักการะกันและนี่คือผังวัดทั้งหมดที่เราจะไปเดินกันในวันนี้ฮะ มาครับเรามาเริ่มเดินกันที่จุดแรกนะครับก็คือพระวิหารหลังเก่านั่นเองครับทุกคนเห็นบันไดทางลงตรงนี้ป่ะนี่คือทางเข้าพระวิหารแล้วนะครับพระวิหารนะครับเป็นพระวิหารขนาดใหญ่มากๆครับตอนนี้เขาปลูกต้นไม้สีเขียวนะแล้วก็มีพระประธานอยู่ตรงนั้นนะครับทั้งหมดนี้ใหญ่ขนาดนี้คือพระวิหารครับตอนนี้นะครับก็จะเหลือฐานแล้วก็ตัวเสาครับที่ได้รับการบูรณะนะครับเสาก็จะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับเสาเนี่ยก็จะเป็นเสาแถว2แถวอยู่กลางอาคารนะครับจะมีพื้นที่โล่งเพื่อรองรับคนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยวัดใหญ่ชัยมงคลก็น่าจะมีคนเยอะมากๆใช่ไหม เสาต้นใหญ่นะครับเขาบอกว่ารองรับหลังคาจั่วแบบอยุธยาครับที่สำคัญก็คือตัวพระวิหารหลังนี้นะครับน่าจะเป็นวิหารที่พระเทียนราชาใช้เสี่ยงเทียนว่าตนจะมีชัยเหนือขุนวรวงศาแล้วก็แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์หรือเปล่านะครับทีนี้ท่านเสี่ยงเทียนตรงไหนครับในหนังสือไม่ใช่ในหนังพระสุริโยไทยนะครับก็จะพระเทียนราชาเนี่ยจะเสี่ยงเทียนต่อหน้าพระประธานใช่ปะดังนั้นก็น่าจะเป็นลานตรงนี้ครับลานหน้าพระประธานครับพระประธานในปัจจุบันเนี่ยอาจไม่มั่นใจว่าเป็นพระประธานที่สร้างใหม่เพื่อจะนำมาประดิษฐานเป็นองค์ประธานให้กับพระวิหารหลังเดิมหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะโครงสร้างเดิมก็น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ น่าจะมีลานช่องว่างตรงนี้นะครับที่ใช้ในการเสี่ยงเทียนในสมัยก่อนของพระเทียนราชานั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของพระวิหารครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปไปที่เจดีย์ชัยมงคลกันฮะ นี่ครับทุกคนอาเชื่อว่านี่คือพระประธานใช่ปะครับและนี่คือตำแหน่งที่พระเทียนราชาใช้เสี่ยงเทียนในสมัยก่อนอาเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาเดินอยู่ที่ระเบียงคดของเจดีย์ชัยมงคลนะครับระเบียงคดของเจดีย์เนี่ยนะครับ คิดว่าสมัยก่อนอ่ะไม่น่าจะเป็น open air แบบนี้นะครับน่าจะมีหลังคานะครับล้อมตัวระเบียงคดเลยสังเกตได้จากนะครับก็จะมีแนวเสานะครับแนวเสาเนี่ยรอบตัวพระเจดีย์เลยนะครับแปลว่าสมัยก่อนระเบียงคดเนี่ยน่าจะมีหลังคาปกคลุมรอบพระเจดีย์ใหญ่เลยเพื่อใช้ในการเวียนเทียนนะครับ ที่สำคัญก็คือระเบียงคดของเจดีย์ชัยมงคลนะครับก็จะมีประวัติครับตำนานและการเล่าว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเคยมาเดินเวียนเทียนที่ระเบียงคดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกุศลครับให้กับทหารนะครับที่เสียชีวิตไปกับสงครามที่เราทำกับพม่าตอนยุทธหัตถีหนองสาหร่ายนั่นเองนะครับอย่างไรก็ดีครับอาร์ตมีจุดสังเกตจุดหนึ่งครับอาร์ตมาตอนเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้มีการบูรณะ พระพุทธรูปปางมารวิชัยที่อยู่ล้อมระเบียงคดนะครับ ก็จะเห็นว่าสมัยก่อนอาร์ตเด็กๆอาร์ตเกิดปี 2532 นะ เด็กๆเนี่ยจะมีพระพุทธรูปบางองค์ครับที่ยังรู้สึกว่ายังเก่าอยู่ แล้วก็เป็นองค์เดิมตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ แต่ว่าผ่านไปหลายปีมากๆครับ ตอนนี้ครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่อยู่รอบระเบียงคดนะครับได้รับการบูรณะเหมือนกันหมดแล้วครับ ตอนนี้เสียดายอ่ะอาร์ตว่าเด็กยุคใหม่ๆอ่ะก็จะไม่มีโอกาสเห็น พระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ระเบียงคดที่ยังเป็นองค์เดิมสมัยอยุธยาอยู่นะ ทุกคนครับเรามาคุยกันเรื่องเจดีย์สั้นๆดีกว่า เจดีย์ชัยมงคลเนี่ยหลายๆคนบอกว่าสมเด็จพระนเรศวรนะครับเป็นคนสร้างหลังจากได้ชัยชนะตอนที่ทำยุทธหัตถีที่หนองสาหร่ายใช่ไหมครับแต่ว่าอาไปอ่านเจอมาก็จะมีหนังสือประวัติศาสตร์บางกระแสนะครับที่บอกว่าเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยน่าจะสร้างครอบทับกับเจดีย์เดิมของวัดป่าแก้วที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานั่นเองครับ อย่างไรก็ดีครับเนื่องจากเป็นเจดีย์หลวงใช่ไหมครับภายในเนี่ยก็จะมีกรุครับกรุก็จะมีพระต่างๆนะครับแล้วก็เชื่อว่ามีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับแต่ว่าในปี 2310อะครับที่เราเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยวัดนี้ปล่อยร้างครับปล่อยร้างนานเป็นร้อยๆปีเลยนะครับทำให้มีคนเข้ามาลักลอบขุดกรุอะครับทำให้ตอนนี้ภายในอะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับตอนกรมศิลปากรมาตกแต่งอะครับมาขุดมาดูอะไรแบบนี้ครับก็ยังพบ พระอยู่บ้างนะครับที่อยู่ภายในกรุของเจดีย์ชัยมงคลอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ กรมศิลปากรเขาก็อยากเก็บรักษาไว้อย่างดีถ้าปล่อยไว้ในเจดีย์เนี่ยก็อาจจะถูกขโมยไปอีกถูกปะเขาก็เลยเอากรุที่ค้นพบที่เหลือนะครับไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานั่นเองครับดังนั้นกรุของเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยที่ทุกคนขึ้นไปจะมีทางเดินขึ้นไปนะครับด้านในเนี่ยน่าจะเป็นห้องเฉยๆแล้วแต่ว่าไม่ได้มีพระพุทธรูปหรือว่ามีกรุอะไรให้เราเห็นอีกแล้วนะครับเราพิสูจน์กันได้ครับโดยการเดินขึ้นไปซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันฮะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตเดินมาอยู่บนเจดีย์ชัยมงคลแล้วนะครับ เพื่อจะมาดูกรุที่อยู่ภายในตัวเจดีย์ในห้องคันภาคฤหะใช่ป่ะ ทุกคนเมื่อกี้ที่อาร์ตเดินเข้าไปอะครับก็จะเห็นว่าด้านในอะครับก็จะมีห้องโถงใช่ไหมครับที่ในห้อง cella ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีซุ้มพระพุทธรูปครับแล้วก็เขาเจาะรูตรงกลางเข้าไปอะครับเพื่อให้เห็นชั้นของกรุที่มีหลาย ๆ ชั้นเห็นโครงสร้างของการสร้างเจดีย์ชัยมงคลด้วย แอบหอบนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าใครขึ้นมาที่เจดีย์ชัยมงคลนะครับ รอบๆตัวองค์เจดีย์นอกเหนือจากที่เราจะมาดูตัวกรุแล้วนะครับ ยังสามารถเดินรอบเจดีย์ชัยมงคลชั้นบนได้ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้แหละที่อาร์ตยืนอยู่นั่นเองครับ สูงแค่ไหนครับจำเมื่อกี้ได้ปะที่เราไปดูพระวิหารกันนะครับ พระวิหารอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ เห็นปะ ด้านหลังของอาร์ตคือพระวิหารครับ แปลว่าเรายืนอยู่สูงประมาณหนึ่งเลย ซึ่งเป็นจุดชมวิวก็ได้ หรือว่าพี่บางคนนะครับเขาถือดอกบัวมาเวียนเทียนด้านบนตัวฐานของพระเจดีย์ชั้นบนก็ได้เหมือนกันครับ ยังไงถ้าใครมาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ พอเราเข้าไปที่กรุแล้วเนี่ยอย่าลืมเราสามารถเดินรอบพระเจดีย์ชั้นบนได้เหมือนกันนะฮะ เอาล่ะครับพอเรามาดูวิวชั้นบนอย่างสาแก่ใจพร้อมกับแดดที่ร้อนเปรี้ยงแล้วเนี่ยอาคิดว่าเหงื่อแตกพอเป็นประเด็นครับเดี๋ยวเราเดินลงไปชั้นล่างดีกว่า เราเหลืออีกกี่ที่นะ เมื่อกี้เราดูพระวิหารมาแล้วใช่ไหมครับ เราเดินวนรอบพระเจดีย์แล้ว ก็จะเหลือพระอุโบสถ วิหารพระพุทธไสยาสน์แล้วก็ตัวตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช่ไหมครับ เหลืออีก 3 ที่ป่ะเราเดินลงจากเจดีย์แล้วก็ไปดูกันเลยฮะ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับอาร์ตกำลังจะเดินลงจากเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามีอาคารหลังใหม่ๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือพระอุโบสถนะครับ เราไปดูใกล้ๆกันฮะ เอาละฮะทุกคนพอเราเดินออกมาจากเจดีย์ชัยมงคลแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเจอกับอาคารที่อยู่ด้านหน้าของพระเจดีย์นะครับ อาคารนี้เนี่ยคือพระอุโบสถหลังเก่านะครับ แต่ว่าเก่าไม่หมดนะครับอ่ะอธิบายให้ฟังละกัน โอเค เป็นพระอุโบสถเพราะว่าทุกคนก็ยังเห็นใบเสมาอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นปามีตัวกำแพงตรงนี้แล้วก็ตัวฐานครับกำแพงกับฐานเนี่ยเป็นฐานของพระอุโบสถเดิมครับ แต่ว่าตัวอาคารที่สร้างขึ้นในปัจจุบันที่เราเห็นคนขึ้นไปไหว้กันตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นอาคารใหม่ครับ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ของเรานี่เองตอนมีการปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากร แปลว่าเพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีนะครับ ตัวอาคารใหม่ แล้วก็ความน่าเสียดายของการบูรณะในครั้งนี้ก็คือว่าเขาไม่ได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ให้เหมือนพระอุโบสถหลังเก่านะครับ แต่ว่าเป็นการสร้างให้เล็กลงตั้งอยู่บนฐานเดิม เพราะว่าเพื่อจะ save ไม่ให้ฐานนะครับพังทลายไปมากกว่านี้ อย่างไรก็ดีครับ การบูรณะแบบนี้สำหรับอาร์ตเองอาร์ตว่าน่าเสียดายเนาะเพราะเราจะไม่มีโอกาสเห็นร่องรอยของพระอุโบสถเดิมเลยครับ เพราะว่าเขาสร้างทับไปแล้วอะแล้วก็สร้างไม่ตรงตาม ไซส์เดิมด้วยนะครับ แต่อาร์ตก็มั่นใจว่าเขาก็คงรักษาของเดิมให้ได้มากที่สุดนั่นแหละนะครับ แค่เสียดายเฉยๆว่าอยากเห็นของเก่าจริง ๆ ว่าฐานของพระอุโบสถเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ก็มีความจำเป็นนะครับ ยังไงก็ต้องมีการบูรณะถูกป่ะเพราะว่าประชาชนก็จะได้เข้าไปไหว้ได้ด้วย แล้วก็ในบางครั้งถ้าเรามาครับก็จะเป็นที่ประกอบการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ด้วยนั่นเองครับ เรามาเล่าด้านนอก เพราะวันนี้คนเยอะมาก อาจจะเดินเข้าไปถ่ายภายในพระอุโบสถให้ดูนะครับ ก็อยากทำความเข้าใจก่อนว่าภายในพระอุโบสถเนี่ยใหม่หมดเลย รวมถึงพระประธานด้วยนะครับ ก็พระประธานเนี่ยเป็นพระที่สร้างใหม่พร้อมกับการปฏิสังขรณ์อุโบสถนั่นเองนะฮะไปเดี๋ยวอาจพาเดินเข้าไปด้านในหนึ่งรอบแล้วเดินออกมากัน คนเยอะมากขี้เกียจเบลอหน้าครับพูดตรงๆเลย ไป เป็นยังไงกันบ้างครับ เราเดินออกมาแล้วจากพระอุโบสถนะครับ ด้านในก็เป็นพระประธานที่ทำเหมือนเป็นหินทรายนะครับ เพราะว่าตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าของเดิมเนี่ยเป็นหินทรายใช่ไหมโอเค เราไปไหนกันมาบ้างแล้วครับ เราไปเจดีย์ชัยมงคลใช่ปะเข้าพระอุโบสถ เหลืออีก2ที่ที่เราต้องไปกันก็คือวิหารพระพุทธไสยาสน์แล้วก็พระตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช่ไหมฮะ โอเค ทีนี้เมื่อสักครู่คือพระอุโบสถนะครับ ถัดมาไม่ไกลเลยครับ ก็จะเป็นวิหารพระพุทธไสยาสน์ที่อยู่ด้านหลังของอาร์ต เดี๋ยวอาร์ตไปถ่ายให้ดูฮะ เมื่อสักครู่นี้ครับที่เราเข้าไปในพระอุโบสถกันก่อนเข้าไปอาร์ตบอกว่าส่วนตัวเองเนี่ยอาร์ตแอบเสียดายนิดนึงครับที่พระอุโบสถไม่ได้มีการปฏิสังขรณ์แบบเดิมนะครับแต่ว่าเป็นการสร้างให้เล็กลงแล้วก็ตั้งอยู่บนฐานของพระอุโบสถเดิมเพื่อรักษาฐานอุโบสถไม่ให้ทรุดไปมากกว่านั้นแต่ข้อเสียที่ได้มาก็คือว่าเราจะไม่มีโอกาสเห็นพระอุโบสถแบบเดิมถูกไหมครับเพราะว่าสร้างใหม่ให้เล็กลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เหมือนกันกับวิหารของพระพุทธไสยาสน์ที่อาเดินอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่ามีการบูรณะให้อยู่บนฐานเดิมและมีการบูรณะให้คงสภาพเดิมให้ได้มากที่สุดครับรวมถึงตัวของพระพุทธไสยาสน์เองครับก็ได้รับการบูรณะให้เหมือนเดิมที่สุดครับ ตัวพระพุทธไสยาสน์นะครับจะเป็นผลงานของช่างหลวงนะครับเพราะอะไรครับ เราจะเห็นได้ว่า ตัวพระบาทนะครับสองข้างเห็นปะ เท่ากันเลยนะครับถ้าเป็นสมัยสุโขทัยเนี่ยพระบาทจะไม่เท่ากันเป๊ะขนาดนี้นะครับจะมีการเหลื่อมกันของพระบาทอยู่นะครับแปลว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพระบาทของในสมัยอยุธยาครับเป็นลักษณะเฉพาะแล้วก็การที่ทำได้เท่ากันเป๊ะขนาดนี้เขาก็คาดเดากันว่าน่าจะนะครับเป็นผลงานของช่างหลวงในสมัยนั้นนั่นเองฮะ เอาจริงๆปะอันนี้อาร์ตเริ่มทำ YouTube เนี่ยไปเที่ยวมาก็สักเริ่มจะเป็น 4-5 จังหวัด 4-5 ทริปแล้วนะครับยังอดเขินไม่ได้อยู่ดีอะอาร์ตสังเกตตัวเองนะฮะว่าเวลามีคนเดินผ่านอาร์ตเนี่ยอาจจะเริ่มพูดไม่รู้เรื่องครับจะเริ่มโลกพูดให้มันรีบๆจบแล้วก็จะพูดเร็วกว่าปกติที่อาร์ตเป็นนะฮะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ถึงจะชินกับการที่เดินถ่ายแล้วก็พูดกับกล้องนะครับ โอเคนี่คือเขตพุทธาวาสทั้งหมดนะครับของวัดใหญ่ชัยมงคลที่เราดูกันในวันนี้แล้วนะครับเขตพุทธาวาสมีอะไรบ้างครับที่เราไปดูกันในวันนี้มีพระวิหารมีเจดีย์ใหญ่ใช่ไหมมีโบสถ์ใหม่ที่สร้างบนโบสถ์เก่านะครับแล้วก็ด้านหลังอาที่เราเพิ่งไปกันมาก็คือวิหารพระพุทธไสยาสน์ครับ หมดแล้วเขตพุทธาวาสครับเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านหลังนะครับเพื่อไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันดีกว่าครับต้องเดินข้ามคลองไปนิดนึงนะครับไปด้วยกันปะ นี่นะครับทุกคนด้านหลังอาร์ตคือเจดีย์ชัยมงคลที่เราไปมาเมื่อสักครู่ใช่ปะเดินออกมาจากเขตพุทธาวาสนะครับจะมีคูน้ำแบบนี้ฮะแล้วก็มีสะพานให้เราเดินข้ามไปด้านหลังก็จะเป็นอาคารครับตรงนั้นแหละนะครับก็คือตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพิ่งสร้างนะครับตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยเพิ่งสร้างเพื่อจะฉลองครับน่าจะปี 2535 ป่ะฮะถ้าอาจำไม่ผิดสร้างขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 400 ปีครับ ชัยชนะยุทธหัตถีหนองสาหร่ายนะครับ ก็เป็นอาคารใหม่นะครับแต่ว่าอาร์ตเกิดปี 32 เนาะก็เลย <laughs> เกิดมาแล้วก็โตมาเที่ยวก็มีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายในพระตำหนักกันดีกว่าฮะ พอเราเดินข้ามมาใช่ไหมครับก็จะเห็นพระตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ตรงนี้ครับอ่านเล่าให้ฟังมาแล้วใช่ปะว่าสร้างปี 2535 ครับก็ไม่ได้เก่ามากนะ ทีนี้ภายในพระตำหนักอะครับเขาไม่ได้ให้จุดธูปเทียนนะครับให้เดินเลยออกมาอีกนิดนึงนะครับด้านหน้าของพระตำหนักเนี่ยก็จะมีที่ที่เขา เตรียมไว้ให้พวกเราในการจุดธูปวางดอกไม้อะไรแบบนี้นะครับก็คืออยู่ด้านหลังอันนี้นั่นเองนะครับแต่อาเดินออกมาไกลหน่อยเพราะอะไรครับเพราะอยากให้เห็นว่ามีคนมาแก้บนเต็มไปหมดเลยครับเห็นปะ มีไก่เรียงเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้คือไก่ใหญ่อยู่ริมถนนใช่ไหมถ้าทุกคนไปไกลๆตรงนู้นซูมเอานะจ๊ะขี้เกียจเดิน ตรงนู้นเลยนะครับ ก็จะเห็นไก่เรียงอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เป็นไก่ตัวเล็กๆนะ ก็แปลว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ ถึงมีคนมาแก้บนกันขนาดนี้ โอเค เมาส์มอย เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรในพระตำหนักกันครับ ดูสิว่าเขาสร้างสวยแค่ไหนฮะ ทุกคนครับพอเราเดินมาจากตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ครบแล้วครับผังวัดในวันนี้ที่อาจจะพามาเดินกันที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับ เรามาทวนกันสิว่าเราไปไหนกันมาบ้างภายในวันนี้นะครับ ก็จะมีพระวิหาร พระเจดีย์พระอุโบสถ วิหารพระพุทธไสยาสน์แล้วก็พระตำหนักของพระนเรศวรมหาราชครับ และนี่คือทั้งหมดของวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ อาจจะพูดเยอะสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าวัดนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยมาอยู่แล้วอะครับอาจก็เลยอยากจะให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดครับเผื่อใครมาซ้ำรอบ 2 รอบ 3 จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าภายในวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นยังไง อาร์ตหวังว่าจะชอบกันนะฮะ